บูปี๊บจ้าโพนี่เนี่ยได้ข่าวมานะว่าแผนกต้อนรับบนเกาะเขาเปิดใหม่แล้วนะ เราเนี่ยสามารถเข้าไปใช้บริการได้แล้วนะจ๊ะ
อ้าจริงเหรอฮะบุ๊บปิ๊บอยากไปแล้วอ่ะพาไปดูหน่อยได้ไหมบุ๊บปิ๊บคิดว่านะต้องมีความลับอยู่แน่นอนเลยอ่ะ
เป็นไปได้นะจ๊ะบูบีบงั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะ
โอเคฮะ
ลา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 เราเดินมาตรงนี้ดีกว่าสามารถทะลุไปได้ด้วยชืบอุ้ยแต่ว่านะโพนี่เห็นอะไรบนพื้นอ่ะบุ๊บบิ๊บเห็นหรือเปล่า
เอะอะไรบนพื้นงั้นเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะนี่มันแว่นตานี่นา
ใช่แล้วบุ๊บบิ๊บโพนี่ว่านะแว่นตานี้เนี่ยคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะบุ๊บบิ๊บคิดว่าไหม
อืมบุ๊บบิ๊บขอนึกก่อนนะคะหุยรู้สึกว่าคุ้นๆจริงด้วยอ่ะเฮ้ดูเหมือนว่าอันนี้นะจะเหมือนกับแว่นตาที่พระอาทิตย์อันนี้เนี่ยใส่อยู่เลยฮะผม
โอ้จริงด้วยนะจ๊ะบูบีบเก่งมากเลยนะ แต่ว่านะโพนี่ใส่ได้ปะเนี่ย ใส่ไม่ได้นะ หรือว่ามันจะเป็นความลับกันมาเดี๋ยวเราเนี่ยเก็บใส่กระเป๋าก่อนดีกว่าบูบีบไปดูกัน
Let's go
ชืบชืบชืบไหนดูซิหูเข้ามาแล้วบูบีบนี่ เราสามารถเดินเข้ามาในนี้ได้ด้วย เอ๊ะแต่ว่านะ ดูเหมือนว่าคุณผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาแต่งตัวแบบใหม่หรือเปล่าวะ
อ่ะจริงด้วยนะคะดูเหมือนว่าเสื้อข้างในของเขาและก็กางเกงเนี่ยเหมือนแบบใหม่ยังไงก็ไม่รู้เลยอะ
ใช่แล้วบูบีมแต่ว่านะ ตรงนี้เนี่ยข้อมือของคุณผู้หญิงนะเขามีหนังยางด้วยอะดูสิชแวบเลยถอดออกได้ด้วยนะ โอ้โห สุดยอด
อุ๊ยบูบี้เห็นอะไรอ่ะทำไมพระอาทิตย์มีอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะอย่าบอกนะว่าแว่นตานี้เนี่ยเอาไว้ใส่ให้พระอาทิตย์หรือเปล่าฮะจะได้เหมือนตัวตะกี้นี้อ่ะ
โอ้เป็นไปได้มากเลยบูบีมงั้นเดี๋ยวโพนี่ขอลองดูดีกว่านะชแวบเฮ้ยอะไรเนี่ยนี่มันความลับนี่นาเราเนี่ยเอาแว่นตาใส่พระอาทิตย์เราก็ได้ความลับมาเลยอะบูบีบดูสิ
อ่ะสุดยอดเลยฮะบูบี้ขอดูหน่อยโอ้โหมันเป็นร่มนะเนี่ยเราสามารถพับแบบนี้ได้ด้วยโพนี่สามารถถือไปมาแบบนี้ได้ด้วยนะคะ
โหจริงด้วยบูบีบสุดยอดไปเลยอะอย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาร่มอันนี้นะไปเล่นที่บ้านของเราก็ได้สิ
แน่นอนฮะโพนี่แต่ว่านะจะว่าไปเนี่ยที่นี่ต้องมีความลับเยอะแน่นอนเลยดูดิมาถึงก็เจอความลับเลยนะเนี่ยไปดูต่อกัน
โอเคจ้าบูบีไปดูต่อกันนะโอ้โหตรงนี้นั่งได้ด้วยแต่ว่านะโพนี่เห็นอะไรอ่ะอู้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นบาร์น้ำกับบาร์อาหารหรือเปล่านะ
อ่าจริงด้วยนะคะดูจิตรงนี้เนี่ยมีเมนูอาหารเต็มเลยอ่ะน่ากินทั้งนั้นเลยฮะ
อ๋อสวัสดีจ้าโอ้เจ้ากระต่ายน้อยโอ้หิวหรือเปล่าอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวฉันเนี่ยทำให้นะโอ้ my god ดูเหมือนว่าพี่พนักงานคนนี้นะกำลังใส่อะไรอ่ะโหกิฟดอกไม้อย่างนั้นหนอน่ารักจังเลยบูบีบดูจี
ว้าวน่ารักจริงด้วยนะคะแต่ว่านะจะว่าไปเนี่ยบุ๊บบิ๊บเห็นนะว่าพี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาใส่ต่างหูอันใหม่นะคะนี่ถอดเลยชแวบโอ้เป็นอันใหม่จริงด้วยอ่ะเป็นแบบว่าไข่มุกสีฟ้าเลยครับผม
โหยน่ารักจังเลยบุ๊บปิ๊บมีต่างหูแบบใหม่ด้วยอะจะว่าไปนะ ดูเหมือนว่าพี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็ใส่รองเท้าแบบใหม่หรือเปล่านะโพนี่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบใหม่ละมั้งแล้วก็นะ ใส่กระโปรงแบบใหม่ด้วย แล้วก็นี่เลยสร้อยคอแบบใหม่โพนี่ขอเลยละกันนะ ไหนลองดูซิชแวบโอ้โห ได้แบบใหม่แล้ว
งั้นอันนี้นะคะหมวกของคุณนะฉันขอนะ เพราะว่าคุณเอากิฟของฉันไปแล้วนะคะชแวบเอ๊ะแต่จะว่าไปนะคะ คุณเนี่ยหิวหรือเปล่าคะเดี๋ยวฉันทำอาหารให้กินนะ
หิวค่ะหิวมีอะไรกินหรอคะไหนขอดูหน่อยสิ
อ่ะอันนี้เนี่ยบุ๊บบี้ว่านะเมนูแรกอ่ะจะต้องเป็นข้าวผัดสับปะรดแน่เลยบุ๊บบี้ลองกดมาเลยชแวบหืมน่ากินนะงำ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 หืมหิวอ่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ อันนี้คือข้าวผัดสับปะรดนะคะ เมนูแรกน่ากินใช่หรือเปล่าล่ะ แล้วเมนูถัดไปล่ะจ๊ะคืออะไรอ่ะดูเหมือนว่าจะเป็นข้าวเลยกับปลานะโอ้ดูเหมือนว่าเป็นปลานึ่งมะนาวหรือเปล่านะโหน่ากินจังเลยอ่ะโพนี่ขอลองชิมซิอืมอร่อยอ่ะมีความเปรี้ยวหวานลงตัวเลย แล้วก็เมนูสุดท้ายอะไรอะคะ
อ๋อ อันนี้นะคะจะเป็นสลัดผลไม้ค่ะ น่ากินเหมือนกันนะงำงำว้าวสุดยอดเลยค่ะ แต่ว่าบุ๊บปิ๊บเห็นนะ อันนี้เนี่ยตู้ไอติมหรือเปล่านะลองเปิดดูจิ
โอ้จริงด้วยบุ๊บปี้เป็นตู้ไอติมนะ สามารถกดไอติมออกมาเนี่ยได้หลากหลายแบบเลย แล้วเราเนี่ยสามารถกินได้หรือเปล่านะโพนี่ขอลองแผลบแผลบแผลบโอ้โห กินได้ด้วยบุ๊บปี๊บ
อ่ะบุ๊บปิ๊บขอกินด้วยงำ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 นี่กินให้หมดทุกรสเลย
เอะแต่จะว่าไปนะโพนี่เห็นตรงนี้เนี่ยเขามีเครื่องดื่มอีกอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วละจ้ะตรงนี้เนี่ยมีเครื่องดื่มด้วยนะ แล้วก็มีอาหารด้วยจ้ะนี่สามารถกดกดออกมาแบบนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็กินได้ด้วยจ้านี่กุ้งชุบแป้งทอดเลยอ่ะกุ้งชุบแป้งทอดปุ๊บปิ๊บหิวแล้วงำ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 อื้อหืออร่อยจุงนะ แล้วก็มีเป็นน้ำด้วยล่ะฮะใช่แล้วละจ้ะมีเป็นน้ำแตงโมน้ำกีวีนะ แล้วก็น้ำส้มด้วยจ้าอ๋อโหน่ารักเพียบเลยแต่จะว่าไปนะพอนี่หลบหน่อยจี
หลบหน่อยงั้นเหรอมีอะไรบุ๊บปี๊บ
อ่านี่ไงนี่ไง อันนี้คืออะไรอะฮะดูจีแก้วก็มีแล้วมีหลอดแล้วแล้วเอาหลอดมาทำอะไรอีกอะ
อ๋อหลอดอันนี้นะจ๊ะมันเป็นความลับนั่นเองแหละนะ ถ้ากดออกมาสิมันกดได้ด้วยนะนี่ไง กดออกมาได้แล้วเนี่ยเธอจะต้องไปหามะพร้าวมาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะบอกต่อ มะพร้าวงั้นเหรอจ๊ะงั้นเดี๋ยวโพนี่เนี่ยขอลองเดินมาดูแถวนี้ก่อนละกันอุ้ยนี่ไง นี่ต้นมะพร้าวแต่ว่านะ กดได้หรือเปล่าอ่ะ ว้าวกดได้ด้วยงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลองเอามะพร้าวไปสักสองสามลูกก่อนละกัน มาแล้วจ้ะมาแล้วเอามะพร้าวมาทำอะไรหรอ
อ๋อ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวฉันนะจะเอามะพร้าวมาปอกแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาหลอดมาเลยค่ะนี่เลยชเวฟนะคะ เอาหลอดกดออกมาแล้วก็ชืบเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นความลับเลย
โอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ยว่าหลอดกับมะพร้าวอันนี้เนี่ยเอามาผสมกันมันได้เป็นความลับใหม่ด้วยอ่ะโอ้โหเป็นน้ำมะพร้าวที่น่ารักมากๆเลยอ่ะ สูดชื่นใจจังเลย เอแล้วอันนี้อะไรวะดูเหมือนว่าจะมีนะเครื่องทำน้ำปั่นหรือเปล่าว้าวเราสามารถเคลื่อนย้ายแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะแบบนี้เนี่ยเอากลับบ้านก็ได้ด้วยสิ
อันแน่นอนอยู่แล้วค่ะเธอสามารถเอากลับบ้านได้ด้วยนะเดี๋ยวฉันเนี่ยทำอะไรให้ดูนะคะนี่เดี๋ยวเราเนี่ยเอาเป็นอะไรดีนะอันนี้ละกันนะคะชแวบค่ะแล้วเราก็ใส่ลงไปได้ด้วยนะคะแต่ว่าปกติเนี่ยจะต้องใช้ผลไม้นะคะอันนี้จะเป็นยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะปั่นๆเลยแล้วก็เอาแก้วมารอนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะเราได้น้ำมาแล้วนะสูดอร่อยอีกแล้วสุดยอดเลยฮะบูบี้ว่าน้ำแบบนี้เราเอากลับบ้านเลยดีกว่าอาอาจะเอากลับบ้านหรือยังไงอะเฮ้อฉันอยู่ตรงนี้นะฉันเป็นพนักงานนะคะขโมยของไม่ได้นะอางั้นขอยืมแล้วกันนะคะ
อ๋อแล้วไปนะจ๊ะขอยืมก็ว่าไปอย่างแล้วตรงนี้ล่ะคะคืออะไรอะทำไมถึงมีเชือกแบบนี้ล่ะมันเป็นห่วงที่ดูแปลกๆมากเลยนะคะทำไมถึงมีห่วงแบบนี้อยู่ที่นี่ด้วยนะ
อ๋อห่วงอันนี้เหรอคะตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นความลับนะคะคุณผู้หญิงแต่ว่านะฉันยังหาไม่เจอเลยอะมันจะต้องเอานกมาใส่นะคะนกอยู่ไหนวะคุณช่วยหาหน่อยได้ไหมคะเอแล้วคุณนี้มันนอนอะไรที่ร้านของฉันล่ะเนี่ยเอออะไรคะเฮ้ยได้ยินว่าพวกคนอยากจะหานกงั้นเหรอคะฉันรู้นะคะว่านกอยู่ไหนนะอุ๊ยจริงเหรอคะจริงเหรอคะนกอยู่ไหนคุณรู้เหรอคะบอกพวกเราหน่อยได้ไหม
ใช่แล้วฮะใช่แล้วฮะพี่ผู้หญิงคนสวยฮะบอกพวกเราหน่อยนะคะผมแม่เรียกฉันคนสวยแบบนี้นะจ๊ะก็ต้องใจอ่อนแล้วแหละนกนะมันอยู่ในรีสอร์ทบังกะโลนี่แหละจ้ะแต่ว่านะเธอต้องไปหาเอาเองนะจ๊ะว่าอยู่ตรงไหนนะเอ๊บังกะโลงั้นเหรอคะมีอยู่ตั้งสองที่เลยอย่างงั้นเดี๋ยวเราลองไปหากันดีกว่านะบุ๊บี
โอเคฮะได้เลยบุ๊บีเกาะได้ปะเนี่ยอัชเวฟเอาเกาะไม่ได้อันหล่นเลยไปไปโพนี่ไปดูกัน
โอเคจ้าไปดูกันนะชืบชืบชืบเลยไหนดูซิโอ้โหสวยงามมากเลยอ่ะนี่คือบังกะโลที่เราเคยมาพักหรือเปล่านะลั่นลาลาสามารถนั่งเล่นตรงนี้ได้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ไม่พอนะนี่รินกาแฟน้ำชาแบบนี้ได้งั้นหนอโอ้โหดีจังเลยบุ๊ปิ๊บมานั่งก่อนชแวบขอกินก่อนละกันนะหิวน้ำอ่ะ
เอ๊ตรงนี้เปิดไฟได้หรือเปล่านะน่าสงสัยจังเลยชแวบอุ้ยเปิดได้ด้วยฮะ
โอเคเอาล่ะไปการบุ๊ปิ๊บพนี่อยากรู้แล้วนะว่านกเนี่ยอยู่ตรงไหนนะชืบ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 เข้าไปเลยโอ้โหดูเหมือนว่ามันจะวาร์ปมาที่นี่นะนี่คือบังกะโลนี่เองนะจ๊ะแต่ว่านะเอแล้วนกอยู่ไหนนะอืมหาไม่เจอเลยอ่ะไม่เห็นมีเลยเออยู่ตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่อยู่นะแล้วในนี้ล่ะชเวฟอ้าวไม่มีแล้วมันจะมีที่ไหนล่ะบุ๊ปีแบบนี้อ่ะ
อืมบุ๊ปีขอนึกก่อนนะคะตรงนี้เนี่ยเราเคยมาเปิดหรือเปล่าอ่ะชเวฟเฮ้ยเปิดได้ด้วยฮะตรงนี้เปิดได้แล้วอะไรตรงนั้นน่ะบุ๊ปิ๊บเห็นอะไรแวบๆอ่ะ
อะไรแวบๆงั้นหรอบุ๊บิ๊บหุยดูเหมือนว่าจะมีผ้าในนี้นะสามารถเอามาแขวนได้ด้วยแล้วอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยนี่มันนกนี่นะบุ๊บิ๊บเจอแล้ว
ว้าวเก่งมากเลยฮะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเอานกไปไว้ที่นู่นเลยดีกว่าออกไปกัน
โอเคจ้ะบุ๊บบีบออกไปกันนะมามาเข้ามาอยู่ในนี้เลยชแวบเดี๋ยวเรานะจะเดินออกไปอย่างรวดเร็วเลยชืบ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 นี่ชแวบโอเค ออกมาแล้วนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะก่อนไปโพนี่เห็นอะไรอ่ะอู้อันนี้แจกันหรือเปล่าอ่ะเป็นแบบใหม่เลยนะ
อ่ะก็เป็นไปได้นะคะบุ๊บบิ๊บก็ไม่เคยเห็นเอว่าแต่นะดูเหมือนว่าแจกันอันนี้เนี่ยก็เป็นแบบใหม่หรือเปล่าฮะโพนี่ดูจีเนี่ยมันเป็นแบบใหม่เลยนะ
จริงด้วยบุ๊บบิ๊บแจกันแบบนี้เนี่ยเป็นแบบใหม่นี่นาเก่งมากๆเลยนะที่ช่างสังเกตเนี่ย
เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราเอานกไปดีกว่านะคะโอเคจ้าไปดูกันชแวบมาแล้วว้าวหาเจอไวจังเลยนะคะโหสุดยอดเลยเอามาใส่ตรงนี้เลยค่ะชืบ
เอไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะคุณพี่คะมันจะต้องทำยังไงอีกอ่ะ
อ๋อฉันอยากบอกให้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนกที่เธอต้องหามันมีสองอันนะจ๊ะแล้วมันก็มีห่วงสองห่วงด้วยนะตรงนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นจ้า
อ้าวอย่างนั้นเหรอคะงั้นแบบนี้เนี่ยหนูก็ต้องไปหานกอีกหนึ่งตัวใช่ไหม
ถูกต้องแล้วจ้ะสาวน้อยไปหาดูนะสู้ๆนะจ๊ะโอเคค่ะงั้นหนูไปก่อนนะชแวบชแวบ
หูอะไรเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีของใหม่เต็มเลยนะเป็นรถเข็นแล้วคุณพี่ผู้ชายคนนี้เนี่ยก็สามารถเข็นรถเข็นไปมาได้ด้วยค่ะดูสิมีทั้งไม้ม็อบถูพื้นนะถังน้ำแบบใหม่มีเป็นผ้าเช็ดเนี่ยแบบต่างๆเลยแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อเธอคงสงสัยใช่ไหมว่ามันคืออะไรมันคือยาสระผมแล้วก็ครีมอาบน้ำยังไงล่ะอะชแวบชแวบชแวบเลย
แหมคุณพี่คะอย่าลืมไปอาบน้ำด้วยนะใช้ให้หนูดูแล้วเนี่ย
อาจารย์อาจารย์จ้าแต่ว่านะยังไม่หมดนะจ๊ะอันนี้คือสเปรย์ทำความสะอาดนะจ๊ะแล้วก็มีทิชชู่แบบใหม่ด้วยนะลายใหม่เลยเธอน่าจะชอบนะแล้วก็นี่จ้ะสบู่นะจ๊ะทูสบู่ทูสบู่ทูตัวให้สะอาดนะจ๊ะ
ว้าวสุดยอดเลยค่ะขอบคุณนะคะที่บอกหนูนะแต่ว่าไปนะตรงนี้เนี่ยมีที่นั่งต่างๆเต็มเลยค่ะเอแล้วพี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยทำไมเขาทำหน้าบึ้งแบบนั้นล่ะ
นี่เธอไม่ต้องมาสงสัยเรื่องฉันหรอกนะไปหาความลับต่อเถอะที่ฉันหน้าบึ้งเนี่ยก็เพราะว่าฉันหาความลับไม่เจอยังไงล่ะช่วยหาให้ฉันหน่อยนะและฉันเนี่ยจะอารมณ์ดีขึ้นมาเลยละจ้า
โอเคค่ะพี่สาวจะว่าไปนะตรงหน้าพี่สาวเนี่ยมีครีมกันแดดด้วยนะคะใช้ให้หนูดูหน่อยสิ
อ๋อเธอเนี่ยช่างสงสัยจริงๆเลยนะจ๊ะมามาฉันใช้ให้ดูอันนี้นะถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยใช้ทาหน้านะจ๊ะแล้วไปนอนอาบแดดนะหน้าเธอก็จะไม่แดงนะจ๊ะเพราะว่ามีครีมกันแดดเนี่ยคอยปกป้องเธอยังไงล่ะดูสิทาแล้วมันจะกลายเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ
ว้าวสุดยอดเลยฮะเป็นครีมกันแดดสายฟรีที่ดีมากๆเลยย่า
เอจะว่าไปนะบนนี้เปิดไฟได้หรือเปล่าว้าวสามารถเปิดไฟได้ด้วยแล้วพระอาทิตย์ถ้าเกิดว่าเป็นตอนกลางคืนล่ะชืบโอ้โหยังดูสว่างอยู่เลยนะตรงนี้เนี่ยบรรยากาศดีสุดๆบุ๊บปิ๊บ
ใช่แล้วฮะบรรยากาศดีฝุดๆเลยแป๊ะแป๊ะโพนี่เดี๋ยวเราเนี่ยไปหาความลับต่อนะฮะเราเนี่ยจะต้องไปหานกอีกนะคะผม
โอเคจ้ะบุ๊บปิ๊บ let's go ชวบชวบชวบโหดูเหมือนว่าจะเป็นบังกะโลอีกหนึ่งที่นะเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปดูดีกว่าชืบเลยโอ้ไหนดูซิมีอะไรบ้างนะเอ๊ตรงนี้เนี่ยมันเปิดได้หรือเปล่าเฮ้ยนี่มันครีมกันแดดนี่นาอืมโพนี่เนี่ยจำได้ว่าเคยเปิดแล้วนะแล้วก็ต่อไปเลยชืบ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 ไหนนกอยู่ไหนเอ่ยบุ๊บบี้เห็นหรือเปล่า
หรือว่านะคะมันจะอยู่ในตู้เสื้อผ้าหรือเปล่าโพนี่ลองดูจิโอเคจ้ะชวบ
โอ้จริงด้วยบุ๊บบี้เก่งมากเลย
อ่ะขอบคุณที่ชมบุ๊บปิ๊บนะคะ Let's go กันเถอะโอเคจ้าไปดูกัน
ชวบชวบชวบเลยนี่เราจะออกไปจากบังกะโลตรงนี้แล้วนะเอ๊แต่จะว่าไปนะแล้วนกเนี่ยจะต้องเอาไปแขวนไว้ตรงไหนอีกอะ
เออเธอคงกำลังสงสัยใช่ไหมจ๊ะว่านกเนี่ยจะต้องแขวนตรงไหนนะนี่ไงนี่ไงเธอเห็นหรือเปล่านะตรงนี้นะเธอเอามาแขวนเลยจ้า
โอเคค่ะขอบคุณนะคะโหสุดยอดเลยแต่ว่านะพี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยทรงผมสวยเก๋ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่สวยเก๋มากเลยอ่ะดูเท่มากๆเลยนะคะ
มามาบุ๊บบิ๊บเอามาแขวนเลยชวบจะเกิดอะไรขึ้นหุยดูเหมือนว่าจะมีความลับนะโผล่ออกมาเลยอะคืออะไรอะคะ
อ๋ออันนี้นะจ๊ะก็คือที่นั่งชิลยังไงล่ะดีมันเป็นเก้าอี้นะรูปนกลายนกเลยแบบที่เธอเนี่ยเอามาแขวนยังไงล่ะจ๊ะนี่เจ้านกน้อยอู้แต่ว่านะถ้าเกิดว่าแขวนไปแล้วเนี่ยมันดึงออกมาไม่ได้นะจ๊ะเธอต้องระวังด้วยนะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะโอ้โหสามารถนั่งชิลได้ด้วยนะบุ๊บบิ๊บดีจังเลยอะ
อ่ะโพนี่แต่ว่านะบุ๊บบิ๊บสงสัยอ่ะแล้วมีความลับอีกหรือเปล่านะ
จริงด้วยบุ๊บบิ๊บงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันดีกว่านะจ๊ะต้องมีความลับอีกแน่เลยอะชวบชวบชวบเฮ้ยอะไรอะตรงนี้
อ้าวสวัสดีจ้านี่ลูกฉันเองนะฉันอยากบอกว่าเด็กน้อยคนนี้เนี่ยเขามีแอนิเมชันมาใหม่แล้วนะจ๊ะเอาลูกจ้าโชว์ให้เขาดูหน่อยสิ
โอเคครับคุณพ่อเดี๋ยวผมจะยืนก่อนนะอ่าแล้วก็นี่ครับแอนิเมชันมาใหม่ก็คือเดินไปเดินมาแบบนี้ยังไงล่ะครับอันละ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 อันเดินเดินเดินเอ้ยจับกระต่ายไปดีไหมเนี่ยน่ารักชะมัดเลยอ่าอยากแกล้งโบปิ๊บนะคะ อ่าน่ารักน่ารักกระต่ายฉันอยากเล่นจังเลยอ๋ออ๋อแล้วก็ยังไม่หมดนะครับแอนิเมชันของผมเนี่ยเดี๋ยวผมนั่งให้ดูก่อนโอ้เจ็บตูดจังเลยมามาเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนี่ผมสามารถคานแบบนี้ได้แล้วนะครับผมโอ้คานไปหาสาวเลยสาวคนนี้คือใครวะอ้าวแม่ผมเองนี่อ้าแม่ครับอย่าจับผมผมจะเล่น
โอ้โอ้ลูกร้องไห้ทำไมล่ะจ๊ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะบูบีบเอแต่จะว่าไปนะตรงนี้คืออะไรอะเป็น reception หรือเปล่านะ
เออสวัสดีค่ะต้องการห้องพักแบบไหนบอกดิฉันได้นะคะที่นี่เนี่ยเรามีบังกะโลให้สองที่นะคะ บุ๊บบิ๊บดูนี่สิดูเหมือนว่าพี่ผู้หญิงคนนี้นะเขาเนี่ยมีดอกลีลาวดีทัดหูด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยลองเปลี่ยนดูดีกว่าเชวบโอ้โหน่ารักมากเลยนะนี่ติดเลยน่ารักปะล่ะ
น่ารักมากครับผมแต่ว่านะดูเหมือนว่าบุ๊บบิ๊บเห็นด้วยนะพี่สาวคนนี้เนี่ยเขาใส่นะเป็นรองเท้าแบบใหม่เลยอ่ะดูจิ
อุ้ยจริงด้วยบุ๊บบิ๊บงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลองถอดรองเท้าพี่เขาดีกว่านะอู้น่ารักจังเลยรองเท้าแบบใหม่นี่ใส่เลยนะจ๊ะนี่แลกเปลี่ยนกันไปเลยสุดยอดปะล่ะแล้วก็นะดูเหมือนว่าพี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็มีอีกแล้วนะเป็นต่างหูไข่มุกสีฟ้าเลยอะสวยๆเลยโพนี่ขอลองดูจิโอ้ลองแล้วสวยนะแต่ว่ามองไม่เห็นนะผมโพนี่บังหมดเลยงั้นเดี๋ยวคืนพี่เขาดีกว่านะอ๋อพี่คะหนูอยากรู้นะคะว่าตรงนี้เนี่ยมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะบอกหนูได้ไหมคะอ๋อแน่นอนจากที่นี่เนี่ยมีความลับอยู่แล้วนะแตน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 ตอนนี้เนี่ยกุญแจห้องพักนะจ๊ะมีแค่ห้องแรกเท่านั้นเองแต่ว่านะกุญแจห้องพักห้องที่สองเนี่ยมันหายไปนะจ๊ะเธอช่วยฉันหาหน่อยได้ไหมนะอ๋อได้อยู่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยหากุญแจห้องพักห้องที่สองมาก็เจอความลับใช่ไหมล่ะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยรีบไปดูดีกว่าชืบชืบชืบนี่ไหนดูซิที่นี่จะมีไหมนะห้องแรกชแวบมาบุ๊บีบช่วยกันหาเร็วอะตึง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 มันจะมีไหมนะจะหาได้จากไหนอะในส้วมหรือเปล่าอะ
นี่ Pohnyz ใครจะกุญแจไว้อยู่ในส้วมแบบนั้นล่ะไม่มีหรอกมามาบุ๊บบิ๊บช่วยหาดีกว่านะตรงนี้เนี่ย Pohnyz เปิดได้ยังอะ
อ๋อ Pohnyz ยังไม่ได้เปิดเลยชแวบเฮ้ยดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะเจอเทียนนะแล้วก็นี่ไงเจอแล้วกุญแจดอกที่สองนะน่ารักมากเลยอ่ะโอ้แล้วก็กุญแจนะดูเหมือนว่าจะมีแอนิเมชันใหม่ด้วยน่ารักดีจังเลยอ่ะบุ๊บบิ๊บ
ดูสิชื่อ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 น่ารักน่ารัก
เอาล่ะเราเจอแล้วชแวบชแวบชแวบมาเดี๋ยวเรานะกลับไปที่ reception เลยตื้อดึน
อ้าวนี่เธอเข้าไปหากุญแจมาเหรอเนี่ยแต่ว่านะฉันอยากบอกว่าอีกห้องนึงนะมันก็มีกุญแจเหมือนกันนะเบอร์สองแบบนี้เลยอ่ะไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่านะเธอลองไปดูสิ
เอ๊ะมีอีกดอกนึงเหรอคะเป็นหมายเลขสองด้วยอีกห้องนึงงั้นเหรองั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปดูดีกว่านะชแวบเลยน่าจะเป็นห้องนี้แหละไหนไหนไหนมีกุญแจเบอร์สองอีกอย่างนั้นเหรอชแวบเฮ้ยจริงด้วยนะทำไมถึงมีเบอร์สองแบบนี้สองอันล่ะบุ๊บปิ๊บ
อ่าบุ๊บปิ๊บคิดว่านะคะมันน่าจะมีอันใดอันหนึ่งบั๊กละมั้งไม่มีอะไรหรอกเอากลับไปทั้งหมดสองอันนั่นแหละ
โอเคจ้ะบุ๊บปิ๊บเอากลับไปนะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเอากลับมาแล้วนะแต่จะว่าไปนะคะหนูเนี่ยเจอเป็นกุญแจสองดอกเลยนะคะเนี่ยเบอร์สองดอกที่หนึ่งแล้วก็เบอร์สองดอกที่สองนะคะเป็นยังไงมันบั๊กหรือเปล่าคะเนี่ยเออฉันคิดว่ามันน่าจะบั๊กเลยนะจ๊ะมามาเดี๋ยวลองดูนะเชแวบจ้าแต่แต่แต่เธอเห็นอะไรหล่นลงมาหรือเปล่านะเอ๊ะอะไรเหรอคะไม่เห็นเห็นเลยนะ
นี่ Pohnyz ก็มันมีอันนี้เนี่ยหล่นลงมายังไงล่ะสีเขียวเหมือนกันเลยอาจจะมองไม่เห็นนะอ่ะอ่ะเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บเอาให้ดูเต้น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 นี่ไงล่ะเป็นเสื้อคลุมอาบน้ำหรือเปล่านะลองใส่ดูจิชแวบเลยโอ้โหตุดยอดเลยฮะ
บบุ๊บปิ๊บเนี่ยตาดีมากๆเลยนะ เอ๊แต่จะว่าไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยยังมีความลับอีกหรือเปล่าคะบอกหนูหน่อยได้ไหมเออความลับนะจ๊ะก็ยังมีอยู่อีกแหละยังไม่หมดนะ ก่อนอื่นเนี่ยหนูจะต้องไปที่สนามบินบนเกาะก่อนนะจ๊ะตรงเคาน์เตอร์เลยนะ สนามบินบนเกาะเหรอคะตรงเคาน์เตอร์โอ้โหสุดยอดไปเลยมีความลับอีกงั้นเหรอมาบุ๊บบีบขึ้นในกระเป๋าเลยนะเดี๋ยวโพนี่เนี่ยพาไปนะตั้นนันนันนา ดูเหมือนว่าเรานะจะต้องเดินทางมาที่นี่เลยบนเกาะโอเคเข้าไปเลยโพนี่ว่านะเดี๋ยวเราเนี่ยลองมาถามพี่ผู้หญิงคนนี้ดีกว่านะเผื่อจะได้เรื่องอะไรบ้างนะเออสวัสดีจ้ามีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าจ้าสาวน้อยมีค่ะมีค่ะพอดีว่าหนูจะไปหาความลับนะคะแต่ว่านะพี่ผู้หญิงบนเกาะที่ reception แผนกต้อนรับนะคะบอกว่าให้มาที่นี่นะอ๋อเธอมาถูกที่แล้วนะจ๊ะเพราะว่าตรงเคาน์เตอร์ของฉันเนี่ยนะเคาน์เตอร์ชื่อดึงแต่นแต่นแต่นะจ๊ะในลิ้นชักเนี่ยมันมีคูปองวิเศษอยู่นั่นเองนะเธอเนี่ยเอาอันนี้กลับไปให้คนที่บอกเธอละกันนะจ๊ะโหสุดยอดเลยนะบูบีบดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะได้คูปองมาใหม่นะเอ๊แต่จะว่าไปเนี่ยคูปองอันนี้เอาไว้ทำอะไรนะ
ถ้าโพนี่ไม่รู้นะคะก็มาที่นี่ต่อเลยกลับมากันโอเคจ้าบุ๊บบีบ
มาแล้วค่ะมาแล้วหนูเอาคูปองมาแล้วค่ะอันนี้เนี่ยใช้ทำอะไรหรอคะความลับที่ฉันจะบอกนะจ๊ะก็คือนี่เลยเอาคูปองมาให้ฉันเนี่ยถือที่มือนะจ๊ะแล้วฉันก็จะทำท่าแอนิเมชันอัตโนมัติแล้วก็ให้ของเธอมายังไงล่ะนี่จ้ะอันนี้นะก็คือไม้ปิงปองนั่นเองนะจ๊ะอ่ะดึงดึงดึงสนุกไหมล่ะโอ้สนุกมากเลยค่ะโหสุดยอดเลยบุ๊บบีบดูสิมีแอนิเมชันมาใหม่ด้วยนะทั้งหมดสามแบบเลยย่า
ใช่โยใช่โยในที่สุดก็ได้ความลับใหม่แล้วดีจังเลยฮะขอบคุณนะคะพี่สาวคนสวย
ไม่เป็นไรจ้ะงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยให้ของขวัญอีกอันนึงแล้วกันนะเป็นปากกานะจ๊ะอันนี้เนี่ยเธอน่าจะชอบนะเป็นแบบใหม่ด้วยนะจ๊ะนี่ฉันให้จ้า
ว้าวขอบคุณมากนะคะที่ให้ปากกาอันใหม่กับหนูด้วยอ่ะดีใจฝุดๆเลยได้ของใหม่เพียบเลยค่ะ
เอาล่ะบุ๊บบีบจ้าตอนนี้นะแล้วก็ไขความลับที่แผนกต้อนรับเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ของใหม่น่ารักน่ารักเพียบเลยอ่ะคราวหน้านะมีความลับอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวมาไขความลับกันต่อนะบุ๊บบีบ
โอเคได้เลยค่ะบุ๊บบีบขอกินก่อนนะงั้มงั้มงั้ม